สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับสุทัยชาแนลนะครับ วันนี้มาแนะนำในการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอเหมือนเดิม พอดีตอนคลิปที่แล้วเราไม่ได้แนะนำในการตั้งค่าของ โทรศัพท์มือถือของเราวันนี้เรามาดูการตั้งค่าแล้วดูการถ่ายด้วยนะครับ อันนี้เป็นการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอในระบบ 4
ก่อนอื่นก็เรามาดูที่หน้าโทรศัพท์ของเรานะครับ ข้างบนจะมีรูปกลมๆสีเหลืองเราก็ กดไปตรงนั้นติ๊กไปเลยนะครับ มันจะทำให้ โทรศัพท์วิดีโอของเรานะจะเป็นเบอร์นะครับ ต่อมาก็มาเป็น ความละเอียดของวิดีโอนะครับ เลือกความละเอียดของวิดีโอนะครับ ในกล้องโทรศัพท์ของเรา ตัวนี้ก็เป็น slow motion จะมี 720 นะครับ แล้วก็ ความละเอียดของ slow motion นะครับ ก็มีความละเอียด วิดีโอนะครับ ข้างหน้าก็ 1080 60 frame rate หรือ 720p มันก็ ความละเอียดต่ำนะครับ 1080 ก็จะเป็น 30 frame rate ก็จะ ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ 1080 60 frame rate เนี่ยเท่ากับ โอเคนะใหญ่ อันนี้ไฟล์ใหญ่ที่สุดเป็น
4K นะครับ 30 frame rate นะครับ เห็นไหมตรงโลโก้ตรงนี้นะครับ มันจะชัดมากเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วข้างหลังนะครับ มันก็จะเบลอเห็นไหมครับ ข้างหลังก็จะเบลอ นะครับ เราต้องโฟกัสที่วัตถุที่เราอยู่ข้างหน้าเรานะครับ แล้วข้างหลังมันก็จะเบลอให้เราเห็นไหมครับท่านผู้ชม สาธิตในบ้านนะครับไม่ต้องไปสาธิตที่ไหนนะครับ ถ้าเราจะออกสนามที่จะ ไปถ่ายแล้วก็ ลองทำดูกันนะครับ ว่าหน้าชัดหลังเบลอจะเป็นยังไง เรามาดูกันนะครับ ถ้าเราจะโฟกัส ให้ข้างหน้าของเรานี้ใช่ไหมมันเบลอก็ได้นะครับ ลองไปที่ต้นไม้นั้นนะครับ ผมจะ ให้เบลอตัวโลโก้เมื่อกี้นะครับ ข้างหลังก็จะเบลอนะครับ ข้างหลังจะเบลอข้างหน้าก็จะ เบลอหน่อยไม่ถึงกับชัดมากนะครับ ดูนะครับ นี่ เขาจะเบลอข้างหลังมันก็จะเบลอให้เราก็ดูอะไรที่มันแปลกแนว สวยงามนะครับ แต่ถ้าให้ข้างหน้ามันชัด ข้างหลังท่านผู้ชมดูครับ ข้างหน้าเราเนี่ยมันชัดนะครับ ข้างหลังมันก็จะระเบลอให้เรานะครับ ผมจะโฟกัสต้นไม้ให้ดูนะครับ สมมติว่า ผมจะโฟกัสตรงนี้นะครับข้างหลังเขียวๆนั้นก็จะเบลอนะครับ ดูนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหม เราโฟกัสเอาเฉพาะที่เราจะถ่ายเท่านั้นนะครับ ข้างหลังเราไม่ได้เกี่ยวเราไม่อยากจะเอาใช่ไหมครับก็โฟกัสเอาเฉพาะใบไม้ตรงนี้นะครับ นะครับใบตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็จะชาร์จ เต็มที่เลยนะพอดีบันทึกหน้าบ้าน ก็จะมีรถขายของรถอะไรมาด้วยก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเราจะให้ข้างหลังมันเห็นชัด เราก็เอากล้องแค่บิดไปนิดหน่อยนะครับแล้ว โฟกัสข้างหลังเลยนะครับมันก็จะชัด นะท่านผู้ชมครับมีรองเท้า <laughs> ไม่ได้ตั้งใจที่จะโชว์รองเท้านะครับผมนะเรามาดูกันนะครับนะ นี่แหละครับการถ่ายนะครับหน้าชัดหลังเบลอนะครับให้ดูกันนะครับ หน้าชัดมากนะครับหน้าชัดมากนะครับ ข้างหลังว่าจะเบลอดูแล้วมันสวยมีสีสันนะครับท่านผู้ชม นะครับ ถ้าเราจะมาโฟกัสต้นไม้มันก็จะชัดอย่างนี้นะครับ แต่ว่าข้างหลังของเราอะวัตถุที่อยู่ข้างหลังของเรามันก็จะเบลอกันหมดเลยนะครับ ผมจะโฟกัสตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้ข้างหลังมันเบลอนะครับ นี่แน่ ถ้าเราอยู่ไกลไกลมากก็ข้างหลังมันก็จะไม่เบลอให้นะครับครับ นี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมข้างหลังก็จะเบลอให้เราเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลยข้างหลังอะ แต่เราถ้าเราจะเอาข้างหลังใช่ไหมให้มันชัด ปั๊บนี่ไง เป็นไงท่านผู้ชมก็แตะที่ข้างหน้าจอของเรามันจะมีปุ่มให้แตะมีเลื่อน เส้นๆตรงนี้นะครับเนี่ยสีเหลืองตรงนี้นะครับก็จะ ถ้าให้มันเบลอมากเราก็ ดันมันขึ้นให้สุดถ้ามันเบลอน้อยกลางๆนะครับ ก็เบลอน้อยๆนะครับลองไป หัดทำหัดถ่ายกันดูนะครับลองนะครับในโทรศัพท์มันมี ให้ เราตั้งระบบตั้งแต่ 4K แล้วก็10 1080นะครับ720นะครับ720เนี่ยมันจะเป็น ไฟล์ที่เล็กนะครับแล้วก็สามารถอัปโหลดได้เร็วได้ไวด้วยแต่ 4K มันก็อาจจะอัปโหลดได้ช้า เพราะไฟล์มันมีขนาดใหญ่นะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นลองไปฝึกทำกันดูนะครับ คลิปนี้ น่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับเพื่อนๆนะครับที่กำลังจะหัดถ่ายนะครับ ก็พยายามโฟกัสไปที่ ต้นไม้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ทุกคนก็ส่วนมากก็จะใช้มือถือถ่ายกันเนาะนะครับลองดูเราไปทำดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับสุทัยชาแนลนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยถ้าคลิปมีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวจะนำเสนอคลิป ดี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  สุทัยชาแนลก็พูดอย่างนี้นะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับสุทัยชาแนลมีอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชมเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับ การถ่ายเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอเกี่ยวกับใช้โปรแกรมอะไรที่มัน smooth กับมือถือของเราด้วยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ